สวัสดีค่ะ ช่อง DEKPLAY ตามกระแส อย่าลืมกดติดตามที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องมาที่ร้านจีบติ่มซำ
นี่นะคะ ร้านจีบติ่มซำนะคะ จะอยู่ก่อนถึงวัดเจ็ดยอดนะคะ เข้ามาในซอยเลยนะคะ นี่จะเป็นร้านตรงนี้นะคะ มีทางเข้า นะคะ อยู่แบบนี้เลย เดี๋ยวให้ต้าพาเข้าไปในร้านเลยค่ะ เวลาเปิดร้านเท่าไหร่คะ
11 โมง
ปิดกี่โมงคะ 3 ทุ่มนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างนอกร้านนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านใน ตามต้าไปเลย อันนี้เป็นบรรยากาศในร้านนะคะ ราคาขนมจีบนะคะจะมีอยู่3ราคานะคะ มี 279 บาทนะคะ มี 339 แล้วก็ 399 นะคะ ถ้า 399 บาทก็คือจะสั่งได้หมดเลยนะคะ นี่ที่จะเพิ่มมา นี่200นี่นะคะ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ตอนที่เราเริ่มสั่งมาแล้วนะคะ ถ้าดามอันนี้คือที่เรามาส่วนหนึ่งก่อนนะคะ แล้วลามตานะคะ ไม่รู้ว่าใครสั่งอะไรบ้างนี่นะคะ พี่ตาจะกินอะไร ดีจะกินอะไรก่อนดี อันนี้เป็นซุปเนื้อนะคะ
คิดถูกปะ
เจียวกุ้งหม่าล่าไม่เหรอ
เขาบอกซุปเนื้อ
เหรอติ๊กผิดป่ะ
นี่นะคะ เป็นกุ้ง เสฉวนนะคะ
กุ้งแก้วหมูก้อน ลองดูเนาะกุ้งแก้วเบคอน แม่ลองกินซุป
เฮ้ยรสชาติ
หมาล่า กินหมู มันคือเกี๊ยวกุ้งไอ้เกี๊ยวอ่ะ
หมูชีสนะคะ
เนี่ย เอาไหม
จีบหมูจีบแก้วกินเลยจ้า
อยู่อันไหนอ่ะ
เด็กว่า
เบียร์ อ่ะดูอ่านคำว่าแซลมอนให้เจอ
ลวกปาก
กระเป๋าลาวานะคะ
เจอแล้ว
ทะลักแล้ว โอ้
อันนี้มันปูกูชังอะไร
อันนี้เป็นเสี่ยวหลงเปานะคะ มีเป็นช้อนเลยค่ะ บะหมี่เกี๊ยวนะคะ
อะไรคือแบบ
นี้บะหมี่เกี๊ยวกุ้งเนื้อนะคะ
มันปลาแซลมอน
ของนิตวัน มีทอดมันกุ้งทอดมันปลา รวมทอด และลานตานะคะเต็มโต๊ะ
ตอนนี้ นี่
เต็มโต๊ะแล้วค่ะตอนนี้เรา
เต็มโต๊ะ
รอบนี้แหละรอบจริง
เห็ดทรัฟเฟิลนะคะโน้ตกำลังกิน ติ่มซำเห็ดทรัฟเฟิล
โคตร
นี่นะคะก่อนเราจะกินหมดนะคะก่อนเราจะกลับนะคะ
กลายเป็นไม้ด้วย ที่แม่บอกว่านอนนอนอยู่แล้ว
ใหม่หนึ่งสอง ก่อนเราจะกลับเราก็ต้องกินของหวานก่อนนะคะเรากินอะไรคะเฉาก๊วยนะคะ
แมวมันหล่นมาข้าง
เฉาก๊วยนมสด
เฉาก๊วยน้ำสดค่ะ ใช้ได้ไหมคะให้ผ่านไหมคะ ผ่านค่ะ
ถ้าใครชอบกินติ่มซำก็อย่าลืมมาร้านนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะไปเลยค่ะ บ๊ายบายและอย่าลืมติดตามช่องเด็กเสือกันด้วยค่ะ กล้องอยู่นี่
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.